ถึงแล้วครับ เจอช้างแล้ว น่ารักไหมฮะ ตัดเป็น ตัวช้าง เพราะที่นี่คือวัดบางอ้อยช้างครับ ไหว้หลวงพ่อสักหน่อย วัดบางอ้อยช้างนะฮะ บรรยากาศ สวยมากเลยครับ ริมน้ำนะฮะ นี่พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ สะท้อนที่น้ำพอดี สวยมากเลย ธรรมชาติ ตรงนี้นะฮะ ว้าวครับ ชอบที่ผมชอบมากนี่ มีตัวบอกรายละเอียด โลกเปลี่ยนนะครับ วัดก็ต้องเปลี่ยนตามโลกนะฮะ เยี่ยมมากเลยฮะ นี่ครับสนับสนุนด้วยนะฮะ เห็นแล้วชอบเลย มีตัวแผนที่ท่องเที่ยวทางน้ำจังหวัดนนท์นะครับผม แล้วก็ มีตัวนี้ที่น่าสนใจมากเลยคือ AR Scan นะครับ เพราะว่าถ้า เราใช้มือถือสแกนเข้าไปเนี่ย เปิดแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะ บอก เรื่องราวของสถานที่เที่ยวนะครับ เป็นวิดีโอเลย แล้วก็เป็นโมเดล 3D ทันสมัยมาก